นี่บิ๊กโบดูดูโอ้โหไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยดูเดี๋ยวมันเป็นฟอง เขาก็บอกว่าให้ทำไฟอ่อนๆเราก็ว่าอ่อนแล้วนะแต่เรามองไม่เห็นดูเดี๋ยวมันเป็น มันเป็นฟองข้างๆเนี่ยที่จริงอ่ะมันจะต้องแบบว่า เรียบๆเนาะแต่ไม่เป็นไร <laughs> เราทำกินเองดูดิ สวยไปอีกแบบนึงนะมีเป็นแบบว่า มีเป็นลายๆอยู่เนี่ยนะ <laughs> นี่บิ๊กโบบิ๊กโบ ทุกคนเลยนะคะมากินกันนะคะ ไม่ใช่เรียกแต่บิ๊กโบคนเดียวนะเรียกคนอื่นด้วย เดี๋ยวพ่อน่านเดี๋ยวคุณน่านบอกว่าแหมเรียกแต่บิ๊กโบไม่เรียกเลยไม่เรียกเขาเลยนี่ ไม่เรียกเลย อ่ะ หั่นให้หมดเลย นี่ดูดิ น่ากินไหม น่ากินไหม เล่นอะไรอีกแล้วเขาถามเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ เอฟ ซี ถามว่าเล่นอะไรคะ ขายของขายขนมแล้วค่ะเมื่อกี้ขาย เมื่อกี้ขายมาม่าราเมงนะคะตอนนี้ขายขนมแล้วค่ะ <laughs> ขายขนมแล้วค่ะนี่ เสร็จ อ่ะบิ๊กโบ นี่นะคะคนละชิ้นสองชิ้นนะคะหมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะราเมงเอ้ยไม่ใช่ พุดดิ้งนะคะมื้อนี้มื้อสุดท้ายหมดหมดนี่นะคะ มื้อนี้หมดมื้อสุดท้ายนี่ กินของของหวาน แล้วก็กินของเอ้ยกินของคาวแล้วมากินของหวานนะคะนี่นะคะ อืม เนื้อตัวพุดดิ้งอ่ะมันหวานกำลังดีนะแต่ถ้าเราอยากให้มันหวานอีกนิดนึงอ่ะ น้ำคาราเมลเนี่ยก็อร่อย อร่อยอร่อย บอกได้คำเดียวว่าอร่อย แล้วมันอยู่ในตู้เย็นนะ หวานเย็น อร่อยมาก เพราะว่าเราเอาเอาไว้ในตู้เย็นน่ะเวลาเราจะกินน่ะเราก็เอาออกมา นี่ พุดดิ้ง อืม อยากหวานหน่อยก็ อืม อร่อย <laughs> กินตามใจ เอฟ ซี นะเนี่ย เอฟ ซี ให้กินก็กินนะเนี่ย เมื่อกี้บิ๊กโบไม่บอกว่าเอาของหวานนี่ก็ เงียบจ้อย <laughs> แอนกับโจ๊กสวัสดีค่ะ <laughs> แอนกับโจ๊ก <laughs> สนุกเลยแอนกับโจ๊กนี่ ขอบคุณนะคะ เอ่อคุณทิพย์เบลเยียมนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เหลือพุดดิ้งนะคะ พุดดิ้ง เมื่อกี้ใครมาที่หลังเนี่ย ได้กินหรือเปล่าเนาะกินราเมงนะคะ ราเมง แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูยอทอดนะคะ เก็บไว้สามชิ้น แล้วตบท้ายด้วยของหวานนะคะ นี่นะคะ ของหวาน เป็นตัวพุดดิ้งนะคะ พุดดิ้งซึ่งทำเองกับมือนะคะ โดยเก๋ๆนะคะ <laughs> ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ไหนๆกินแล้วก็กินให้หมดเลย อ้วนก็อ้วนคราวนี้แหละ อ้วนตามบิ๊กโบไปเลย <laughs> บิ๊กโบบอกหนูไม่ได้อ้วนนะหน่อยหนูอวบ เดี๋ยวไปหาทางลดความอ้วนก่อนบิ๊กโบ <laughs> อืม อร่อย น้ำเนี่ยก็อร่อย น้ำมัน เออ ก็ไม่ได้ใส่เกลือนะ แต่มันจะออกแบบเค็มเหมือนหวานเนาะ มันเพราะอะไรเนาะ ตอนสูตรมันก็ไม่มีเกลือนะ เป็นคาราเมลเฉยๆ อืม น่ากินไหมคะ วางตรงนี้ก็ไม่ได้ วางตรงนี้ก็ไม่ได้ มันเตี้ยไป <laughs> เอางี้ละกัน <laughs> สลับไปสลับมาเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะคะ เก็บไว้ เก็บไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้เหลือนะคะเนี่ย เดี๋ยวลงแล้วจะกินให้หมดเลย แต่ตอนนี้เก็บไว้ให้ เอฟ ซี ก่อน เดี๋ยวไม่มีอะไรให้ เอฟ ซี กินนะคะ Thank